คุณยาย IN MY HEART ความลับในโรงงานทำวิชา มีอะไรในโรงงาน คำว่าโรงงานทำวิชา หมายถึง แหล่งค้นคว้าและศึกษาวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นสถานที่ชุมนุมของผู้มีบุญ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำเป็นผู้สอน ภายในโรงงานทำวิชา จะมีฝากั้น แยกระหว่างพระและอุบาสิกา ทำให้ไม่สามารถมองเห็น หรือไปมาหาสู่กันได้ แต่จะมีช่องเล็กๆเจาะเอาไว้ เพื่อให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ส่งเสียงผ่านเข้ามา เพื่อถ่ายทอดวิชาธรรมกายและสั่งงาน คุณยายเล่าว่า ผู้ที่ทำวิชาอยู่ในนั้น จะนั่งนิ่งต่อวิชากันไปเรื่อยๆ ไม่ซ้ำวิชา ไม่ซ้ำเรื่องราว โดยผู้ทำวิชาไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากทำใจหยุดนิ่ง เรียนด้วยพระธรรมกายภายใน เรียนธรรมปฏิบัติ โดยไม่ต้องเปิดหนังสือหรือตำราใดๆ นั่งหลับตาด้วยกันเฉยๆ แล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะถ่ายทอดความรู้ให้ การศึกษาและค้นคว้าวิชาธรรมกายนั้น จะทำกันตลอดต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง โดยแบ่งเป็น 4 รอบ คือกลางวัน 2 รอบ รอบละ 6 ชั่วโมง และกลางคืนอีก 2 รอบ รอบละ 6 ชั่วโมง โดยผู้ทำวิชาจะแบ่งออกเป็นกลุ่มสลับกันทำหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เมื่อเข้าไปใหม่ๆ ผู้ทำวิชาจำเป็นต้องเรียนรู้ก่อนว่ามาทำไม มาทำอะไร มีภารกิจอะไร หากพระเดชพระคุณหลวงปู่ถามขึ้นว่า มาทำไม มาจากไหน ผู้ทำวิชาจะสามารถตอบได้ก็ต่อเมื่อเข้าถึงองค์พระธรรมกายภายในตัวแล้วเท่านั้น หากหลวงปู่วัดปากน้ำซักถามสิ่งหนึ่งสิ่งใด ทุกคนจะต้องตอบให้ได้อย่างถูกต้อง ด้วยญาณทัศนะ หรือความรู้ที่ได้จากการทำใจหยุดนิ่งเท่านั้น ไม่ใช่คำตอบจากการคิดหรือด้นเดา เมื่อคุณยายเข้าสู่โรงงานทำวิชาแล้ว ท่านก็ได้รับถ่ายทอดวิชาธรรมกายจากพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ด้วยวิธีซักถามพูดคุย ตรวจสอบประสบการณ์ภายใน โดยคำถามจะมีความลุ่มลึกยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับ เมื่อคุณยายตอบคำถามได้ถูกต้อง พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะพูดภาษาพ่อกับลูกว่า เออ มันต้องอย่างนั้นสิวะ เป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยมา